คันที่จะแนะนำนะคะเป็น Toyota commuter ปี สองพันสิบแปด เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดาค่ะ ด้านนอกนะคะเราจะลงเป็นสเกิร์ตให้รอบคัน แม็กขอบสิบเจ็ด พร้อมยางใหม่ค่ะ มีครอบกระจกมีมือจับนะคะ ครบๆกันเลยค่ะ ส่วนห้องคนขับด้านหน้านะคะ พร้อมใช้มากๆ ลงเป็นกล่องกลางเท้าแขนแบบมีไฟเก็บของได้นะคะ วางสัมภาระได้นะคะ แก้วน้ำขวดน้ำวางได้เลยค่ะ เครื่องเล่นลงเป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะคะ มีกล้องหน้าแบบบันทึกพร้อมกล้องหลังค่ะ ส่วนห้องผู้โดยสารนะคะ มีบันไดนะคะ มีไฟ มีทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ดูหนังฟังเพลง ผ่านทางช่องทางของ YouTube ได้เลยค่ะ คันนี้เน้นพื้นที่ในการใช้งานนะคะ เราลงเป็นเบาะ สี่แถว สิบสอง ที่นั่งนะคะ หมอนทรงมิกกี้เมาส์ค่ะ ถึงจะเป็นเบาะสี่แถวเราก็ปั้นให้สวยงามเลยนะคะ รองรับศีรษะพอดีค่ะ คันนี้เป็นโทนสีโอรสตัดดำนะคะ หลังคาเป็น วี ไอ พี แต่งใหม่ เป็นลายปลาคาร์ฟค่ะ ระบบไฟเจ็ดสีนะคะ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบคันเลยค่ะ ความเย็นโฟทั่วทั้งคันนะคะ ผ้าม่านรอบคันค่ะ คันนี้พร้อมใช้มากๆ สวยงามค่ะ นี่นะคะ สเกิร์ตรอบคัน ส่วนของด้านหลังนะคะ นี่เลย ลงเป็นเครื่องเสียงครบชุดนะคะ เบาะตัวสุดท้ายสามารถพับเก็บได้ แล้วก็วางสัมภาระบนตู้ซับได้เลยค่ะ ตู้ซับแข็งแรงนะคะ สเกิร์ตแบบมีไฟ เราใส่ดาบท้ายนะคะ หล่อๆให้แล้วค่ะ นี่นะคะ พร้อมกล้องหลัง เป็นกล้องถอยในตัวค่ะ นะคะ สวยงามมากนะคะ คุณลูกค้าใช้รับจ้างหรือรับส่งนักเรียนเหมาะมากๆเลยนะคะ อันนี้เน้นพื้นที่ในการใช้งานกันเลยค่ะ แอร์ไมโครบัสใหม่ทั้งคันนะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวดูการใช้งานนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์อยู่ประมาณนะคะ พวงมาลัยใหม่มากค่ะ ไมล์อยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะคะ พร้อมใช้แต่ง วี ไอ พี ใหม่ทั้งคัน อุปกรณ์นะคะ ใช้ของใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ สนใจทักทายกันมาได้นะคะ ราคาลงอยู่ในคลิปแล้วค่ะ นี่นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีเทาเกียร์ธรรมดาค่ะ